ครับก็สวัสดีชาว ยูทูบ ทุกคนครับผม อยู่กับผมนะครับจารถไทยซิ่งครับโอ้วันนี้เรามาปัดปั่นดินนะครับ อย่ายกล่องผูกมันพี่น้อง ปั่นแบบสบายๆชิวๆเลย ลงผานสี่แล้วก็มาปั่นแล้วครับพี่น้องปลูกพรุ่งนี้ครับผม ช่วงนี้ดินปล่อยไว้นานไม่ได้ครับ มันสีแหงมันสีแหง ต้องไถแล้วก็ปั่นแล้วก็ยกร่องเลยครับ อันนี้ปิดฤดูกาลจริงๆแล้วครับนี่ โอ้ว่าจะปิดหลายทีแล้ว เลยไม่มีอะไรจะทำครับช่วงนี้ ปั่นไป ปั่นแบบนี้ก็ดีนะครับนี่เอาพานหน้าลงแบบนี้มันจะได้เกรด พานหน้าลงต่ำๆมันจะได้เกรดก้อนดินมันจะได้ค่อย ค่อยตูดนะพี่น้องเนี่ยสูตรนี้เลย เอาผานดันลงต่ำๆนะครับมันจะเกรดมันจะดันไอ้ก้อนดินนะครับ ให้มันต่ำๆเวลารถมันเดินไปมันไม่ค่อยโยกเยกครับ นี่ครับ เราทำตามได้อยู่ครับสุดสุดยอดเลย ปกติปั่นเนี่ยถ้าเราปั่นไม่มีผานหน้าหรือว่าไม่เอาผานหน้าลงต่ำๆเลย มันกระเทือนนะครับ แล้วปั่นอย่างนี้ครับมันมันเหลกไปครับ มันละเอียดไปครับ ปั่นอย่างนี้มันมันเหลกไปนะปั่นแบบนี้ ดินมันแตกดี เพราะว่าผานดันมันก็ไปปราไปไปดันให้มันเรียบ แล้วโรตารี่ปั่นตามมันจะจะดีมากเลย อันนี้ปั่นอยู่ที่รอบ ห้าร้อยสี่สิบครับเกียร์หนึ่งครับไฮหนึ่ง ครับละเอียดดีมากเลย อันนี้ปั่นรอบเดียวนะครับ ครับ ผานหน้ามันจะดันดันดันขี้ไถครับ รอบก็อยู่สองพันรอบครับเนี่ย เร่งอยู่ประมาณนี้ ปั่นน้ำนาปรังไอ้ปั่นให้มันปรังหน่อย เนี่ยครับมันจะดันไปก่อนนะเลย เอาผานดันลงลงล่างแล้วผานดันให้มันต่ำๆ ดินกำลังชื้นแล้วครับนี่ ถ้าไถตากดินนะสองวันนี่เรียบร้อยเลย ครับผานหน้าใช้ได้เยอะครับเลย รถไม่โยกเยกนะ ถ้าเราจะเอาผานหน้า ผานหน้าดันดันขี้ดิน ให้มันเรียบนะครับให้ก้อนเป็นก้อนๆมันหล่นไปก่อน แล้วโรตารี่ก็บดตามเลยก็ มันละเอียดดีไปรอบเดียวได้เลย เอาไปทำตามได้นะ แต่ผมไม่รู้นะมาปั่นมาปั่นเมื่อกี้นี่มาปั่นปั่นเอ๊ะทำไม เราลองมาผานดันใส่มาด้วยนะ มาใส่แล้วเราก็เอา เอาผานดันนะลงต่ำๆหน่อยให้มันถึงก้อนขี้ไถอ่ะ ก้อนไหนมันโผล่ขึ้นมานะก้อนนั้นผานดันมันจะเกรดจนเรียบ โรตารี่ก็ตีตามตามเลย ปั่นรอบเดียวได้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องซ้ำด้วย สบายเลยน้องชิว ปกติถ้าเรา เจอดินก้อนๆเนี่ยโอ้ ไม่ต้องสืบไปน้อง แต่กรณีนี้แนะนำก็เฉพาะไอ้ที่เราปั่นปั่นทิ้งนะ ถ้าเราปั่นหว่านข้าวเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ใบดันมันจะมันจะดันเม็ดข้าวไปไปกองไว้นี่ผมก็ไม่เคยทำนะ เดี๋ยวว่าจะลองทำดูอยู่สักปิ้งหนึ่ง นี่ครับ ตรงไหนที่มันเป็นขี้ไถสูงๆครับนี่ ผานมันจะปาดก่อนนะ ปาดจนเรียบครับแล้วก็ โรตารี่ก็ตีรอบเดียวก็ละเอียดเลยครับ นี่ครับ ปั่นสบายๆชิวๆเลย ปั่นไม่ต้องห่วงหลังเลย ดันอย่างเดียวครับปั่นอย่างนี้ นี่ครับไม่ต้องเลยไม่ก็เดินเลย ฐานหน้าช่วยได้เยอะเลย ก็การปั่นนะครับแล้วก็ขึ้นล่องครับ ถ้าดินชาวบ้านผมมันเป็นเหนียวปนทรายนะครับมันนามันต้อง ปั่นก่อนนะครับ ถ้าเรายกล่องเลย มันเสียบไม่ค่อยลงครับมันมันยังไง แต่ถามว่ายกล่องเลยก็ได้นะแต่ว่า มันยังว่ามันนามันก็มีตอซังอะไรเงี้ย เสียบไปโดนตอซังมันก็ไม่เข้าต้องปั่น ประมาณนี้ครับ ปั่นพอลบลูกครับ มุมอะไรก็ไม่ต้องไล่ครับ มันจะกรีดเข้ามาตอนไหน รอบสองพันเองครับสบายๆเลย รถเดิมๆไม่เคยแกะครับผม ซื้อมายังไงก็แบบนั้นครับเติมน้ำมันเป่ากรองไขมันเครื่องก็ จวดเลย รถใช้มือเดียวครับผม ไม่ได้ไป ขับสองคนสามคนขับคนเดียว วิ่งนี้ประมาณสองงานหรือเปล่า สูตรนี้เอาไปใช้ได้เลยครับสูตรนี้ใช้ได้เลยทีเดียว ตามมุมเราไม่ต้องไปไล่นะครับไม่ต้องไปเอามัน ก็ยกร่องไปมันก็ คือเรา แต่เวลามันต่ำเกินแล้วก็ช่วยมันยกนิดนึงครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องจ๊อดรถไถซิ่งครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม